ตอนนี้นะคะเสียงปรบมือต้อนรับคุณอาทิตย์หรือว่าพี่อาของเราและ team building ด้วยค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผู้หญิงเอกกุ๊ก ผู้ชายเอกกุ๊ก ต้องบอกว่าเอกกุ๊กเอามือขวาขึ้นมาแล้วก็ร้องว่าเฮ้ยโอเคเอกกุ๊กเฮ้เอกกุ๊กเอกกุ๊ก
ครับ
เอกกุ๊กผู้ชายเอกกุ๊ก ผู้หญิงเอกกุ๊ก เยี่ยมยอดมากคนแก่เอกกุ๊ก ตัวก่อนละกันนะครับผมชื่ออ้าเรียกผมสั้นๆว่าอ้า พี่อ้า
ผู้หญิงผู้หญิงเรียกไงดีครับ
โอเค พี่อ้าขา โอเคอาจารย์ก้องแนะนำตัวแล้ว
ครับผมผมครับอาอาจารย์ก้องนะครับ
เข้ากันได้ไหมครับ ได้ไหมอายุเท่าไหร่ดีฝั่งนี้ ยี่สิบฝั่งนี้เท่าไหร่ดี
ยี่สิบ สิบแปด
สิบแปดฝั่งนู้นเท่าไหร่ดี ขอบพระคุณมากครับ ให้อายุสิบแปดเท่ากันถ้าถามว่าอายุเท่าไหร่ให้ตอบว่า ถ้าตอบว่า เอามือขวาขึ้นมาด้วยอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ เอกกบ เอกกบเอกกบอายุเท่าไหร่ อ่าผมอยากดูคนอายุสิบแปดจับคู่กันครับจับคู่สองคนจับคู่สองคนสองคน ส่งสายตาเพื่อนของเราพูดตามผมนะครับว่าเธอจ๋า
เธอจ๋า
มาวันนี้
มาวันนี้
มาสร้างสัมพันธ์
มาสร้างสัมพันธ์
เพื่อเอกกบ
เพื่อเอกกรุ๊ป
ถ้าผมเป่านกหวีดถ้าผมเป่านกหวีด ให้เราไปหาคู่ใหม่แต่เป็นคู่ที่อยู่ต่างสาขา
อ่า
นะครับโอเคเปลี่ยนคู่ เอามือขวาขึ้นมา
ถือว่าทุกคนเข้าใจแล้วนะ
ส่งสายตาเพื่อน
อ่ะปิ๊งปิ๊ง
หมวดนี้ที่จะให้ท่านสื่อสารกันก็คือ
เรื่องของ
ก็คือก็คือของที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นครับเชิญเลย
ฟอร์ดมีขายไหมฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด
เชียร์หัวหน้าเราหน่อยแล้ว ตรงไหนเชียร์ดีเอาคะแนนพิเศษไปเลยเอาเชียร์ ส่งเสียงให้เลขาหน่อยแล้ว รอบต่อไปจากต้องดูฝั่งนู้นผมดูฝั่งนี้เลขาทีมไหนเต้นได้เซ็กซี่โดนใจผมมากที่สุด
ครับผม
เราให้เท่าไหร่ดีสิบดวง
สิบดวงเลยเหรอ
สิบดวง
โอ้โห
อ่า
พระเจ้า
อ้าวเชียร์เลขาอีกที
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทีมไหนชนะเอาไปสิบดวงนะครับอ่าฝั่งนี้
โอเค อ่าเพลงมา